สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวทำขนมหวานทานเล่นนะคะขนมโป๊งเหน่งนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมโป๊งเหน่งนมสดกันนะคะ ไข่ไก่เบอร์2 1 พวงค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ผงฟู1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลนะคะ 60 กรัมนะคะ ใช้น้ำตาลใช้ขาวเลยใช้แดงเลยนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ตีให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ต่อไปก็ใส่นมจืดลงไปนะคะ 200 กรัมนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ มันจะมีขายตามงานวัดหรือว่าโรงเรียนทั่วไปนะคะ ขนมโป๊งเหน่งนะคะ วันนี้เราจะทำกินเองนะคะ แป้งสาลีนะคะ 200 กรัมนะคะ ทยอยใส่ทีละน้อยนะคะ ใส่หมดแล้วก็ตีให้เข้ากันดีค่ะ ตีแดงไปนิดนึงกระเด็นไปเยอะเลย เป็นขนมทานเล่นนะคะ เด็กๆจะชอบมากเลยขนมโป๊งเหน่งนี้นะคะ ลูกติ๋มคนหนึ่งนะคะ ชอบมากเวลาเห็นก็จะซื้ออย่างเดียวเลยนะคะ มันก็จะเป็นแป้งและนุ่มๆเนาะ ข้างในก็มีแค่ไส้กรอกนะคะ แค่นี้ก็พอค่ะ ต่อไปก็ไปทอดได้เลยค่ะ ติ๋มตั้งน้ำมันร้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกที่ติ๋มเตรียมไว้นะคะ เสียบไม้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ไปทอดได้เลยค่ะ เราก็จะมาชุบแป้งแล้วทอดดูนะคะ ว่าน้ำมันร้อนยัง เตรียมจะลองใส่ดูนะคะว่าร้อนยัง น้ำมันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะเลยใส่ไปก่อน เริ่มร้อนแล้วค่ะ จับหมุนหมุนเล็กน้อยนะคะ ถ้าหมุนแรงแป้งเราก็จะกระเลนนะไม่ค่อยสวยนะคะ ถ้าใครอยากให้สวยอย่าหมุนแรงจนเกินไปนะคะ แต่ทำกี่ชั้นก็แล้วแต่เลยนะคะ มันเหลืองแบบนี้ก็เอาขึ้นเลยค่ะ ถ้ามันเหลืองแล้วก็เอาขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ อันนี้ติ๋มก็จะเอาขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จับหมุนหมุนหมุนแบบนี้เลยค่ะ จนเวียนหัวกับมันแล้วนะคะ ทำขนมนี้นะคะ ถ้าหมุนแรงมันก็จะพุ่งออกมาเป็นรูๆแบบนี้เลยนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าหมุนแรงนะคะ ถ้าไม่อยากให้สวยๆอย่าหมุนแรงเกินไปนะคะ อันนี้ติ๋มจะมาชุบรอบสองนะคะ รอบสอง เวลาหมุนแรงมันก็จะพุ่งออกมาแบบนี้นะคะ ทุกคน อย่าหมุนแรงเกินไปเหมือนติ๋มนะ <laughs> มันจะไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้เราทำกินเองนะคะ ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าทำขายก็พยายามทำให้สวยนะคะ สองช้อนนะคะ อันนี้นะคะ แป้งมันกระเด็นออกไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้าหมุนแรงนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันร้อนนะคะ หมุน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 ไปค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะฟูมาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าไม่หมุนแรงมันก็สวยดีนะคะทุกคน ถ้าหมุนแรงแล้วแป้งมันกระเด็นออกมันก็จะไม่ค่อยสวยนะ อันนั้นก็กระเด็นออกเป็นตัวอะไรแล้วไม่รู้นั่น นี่ค่ะสวยนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ลองไปทำทานกันดูได้เลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ เน่พุ่งออกมาแล้วเน่พุ่งออกมาแล้ว น้ำมันมันร้อนจัดนะคะ เวลาเอาใส่จุ่มไปก็พุ่งออกมาแบบนี้เลยค่ะ มีหางมีโหนด น้ำมันต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่ใส่เยอะมันไม่ท่วมมันจะไม่ค่อยดีนะคะ ต้องให้มันท่วมขนมเลยนะคะ อันนี้ลวกที่สวงนะคะ จะทำลวกที่สี่หรือว่าที่สามก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ ติ๋มมารอบที่สวงกำลังสวยนะ สวยมากเลย มันก็จะสวยแบบนี้นะ อันนี้รอบที่สามนะคะ รอบที่สามมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ หมุนแรงอีกแล้วติ๋มอะแป้งมันกระเด็นออกแล้วก็เหี่ยวเหี่ยวแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แป้งมันกระเด็นออกแล้วมันจะไม่สวยนะคะ เราจะมาตัดรูกันนะคะ ติ๋มจะมาตัดรูเลยลองชิมรสดูนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันฟูจนเกินไปนะคะ เราหมุนแรงนะคะ ติ๋มจะมาหวีดให้ลองชิมดูนะคะทุกคน แป้งมันก็จะนุ่มมากเลยนะคะ มันก็จะหอมนมและอร่อยนะคะ แป้งนุ่มดีค่ะ ลองไปทำทานกันดูได้เลยนะคะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ